สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทินค่ะ วันนี้ทินนะคะจะมาสาธิตวิธีการทำ เล่นขนมกล่องนึงนั่นเองเป็น นี่เป็น เบอร์เกอร์กล่องนี้นะคะของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ อันนี้ทินเพิ่งซื้อมาเล่นนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ ขอประทานโทษที่นี้ด้วยนะคะ โอเคเรามาแกะเล่นกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ อาจจะไม่เห็นใบหน้านะคะ โอเค แล้วก็มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ หาที่แกะก่อนนะคะ นี่แกะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 มันจะมัว นี่แบบนี้นะคะ แกะออกเลย ใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่ออกมา มันจะคล้ายๆขนมญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็ไม่เชิงเนาะ โอเค เอาออกมาเลยแล้วกัน อะไรบ้าง อืม อุ๊ย อะไรอะ น่าเล่นจัง มีอุปกรณ์ มันจะบอกวิธีทำอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก็ศึกษาดูก่อน ทินวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ว่าทินอาจจะไม่ถนัดได้นะคะ ก็ขอโทษด้วย ขั้นตอนแรกในนี้น่าจะเป็นวอฟเฟิลเนาะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กรรไกร นะคะ นี่ ฉีกเลย ไข่ไม่เข้า สวยซะเปล่าไม่เข้าเลยเนาะ อุ้ยตาย หก เอ้ยหล่นหล่น อ่ะ ตรงนี้เข้า ตรงนี้ไม่เข้า โอ้ แปลกเหมือนกัน นี่ ในนิ้วจะเป็นแบบนี้ หอมมาก เราต้องเคลียร์โต๊ะเราให้สะอาดนะคะ โอเคค่ะ ที่เขาเพิ่มอุปกรณ์เป็นถุงร้อนนิดนึงนะคะ นี่มันจะได้ ช่วยในการ ปูพื้นฐานนะคะ แบบนี้นะคะ นี่อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังเปิดเพลงค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดตรงปลายตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ ตัดออกมา มันจะได้เป็นที่รองให้เราด้วยนะคะ นี่พอตัดสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ขอเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะคะ ฝั่งอันนี้ไม่เข้าอะค่ะ ต้องขอโทษทีด้วย ได้แล้ว ถ้าไม่ทันใจก็ฉีกเอาได้เลยนะคะ มันก็จะได้เป็น นี่ค่ะ เอาไว้ลองทำนะคะ มันจะได้ไม่เลอะเปื้อนโต๊ะนะคะ โต๊ะจะได้สะอาดนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม เลื่อนกล้องให้แล้ว นะคะ แบบนี้ นะคะ มันจะเป็นเสร็จแบบนี้นะ จะมาให้นะคะ ชีต่อไปแล้วก็วอฟเฟิลที่เราฉีกไว้แกะไว้ค่ะ ก็เลือกมาเลย หนึ่งชิ้น สองชิ้นวางไว้ก็ได้ อันนี้เราจะเลือกเป็นสีดำสองชิ้นนะคะ แล้วก็สีขาวอีกหนึ่งชิ้นนะคะ โอเควางไว้ แล้วก็มาดูที่ซองนี้กันเลยนะคะ แกะก่อน อืม เหมือนของเล่นญี่ปุ่นมากเลย นี่เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีถาดรองให้ นี่แบบนี้แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะมีพิมพ์ให้ค่ะ ไว้คุกกี้คัตเตอร์นะคะ แล้วก็ ตัดเลยค่ะ ตัดตัวนี้ก่อนนะคะ ตัดให้มันเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ตัดลงไปแล้วนะ โอ้ยน่าเสียดายที่แตกไปมากเลยค่ะ ต้องค่อยๆดึงนะคะ เผื่อมันจะแตกนะ นี่ ได้แล้ว เป็นวงกลมนี่ไง ที่ทีมทำแบบนี้เพื่อ เราจะได้เก็บกวาดง่ายๆนะคะ เวลานั้นเราไม่ใช้ตัวนี้ก็ เอาไปเกลี่ยเกลี่ยไว้ด้านข้างนะคะ แล้วเราก็จะทำอะไรได้ง่ายสะดวกสะดวกนะคะ โดยไม่ต้องเลอะนะคะ ต่อไปหลังจากที่เราตัดคุกกี้คัตเตอร์เป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่สีดำค่ะ ตัดเหมือนกันเลยค่ะ ตัดชิ้นนี้ให้ดูก่อนนะ ด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้ดีกว่า ชื่อยา เชียร์แรงนิดนึง เอ้ย แตกหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะได้ออกมาที่โดยที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะ มันจะมีขอบๆบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวทีขอตัดอะไรไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ในถุงนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ ตัดเหมือนกันเลย ขอดูสีฝาแป๊บ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเอาไว้เป็นแว่นๆเป็นคุกกี้คัตเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ สีดำก็จะมีเป็นสี่อันนะคะ แล้วก็สี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ ซองสีขาวก็จะมีสองชิ้นนะคะ อันนี้ด้านหลังนี่คือพ่อเราเองนะคะ พ่อเราไม่สบายอยู่นะคะ กินน้ำอยู่นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ ประกอบแฮมเบอร์เกอร์เลยนะคะ นี่ตามที่เขาบอกอันนี้เลยนะคะ ห้ามทิ้งกล่องนี้นะคะ เผื่อใครไม่เข้าใจนะคะ มันก็จะคล้ายๆขนมญี่ปุ่นนะคะ ขนมกินได้ญี่ปุ่นแต่ว่า ก็ไม่เชิงอ่ะ เออ ใช่ ต่อไปก็จะมาเริ่มที่ เออ ตัวคุกกี้คัตเตอร์สีดำนะคะ วอฟเฟิลสีดำนะ ขอเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะ โอเค แล้วก็ใส่เป็น นี่ค่ะ เป็นซอสช็อกโกแลตนะก่อนนะคะ ตัดเลย ตัดใส่ถุงขยะ นี่ก็จะได้หัวแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อุ๊ย ขอโทษอันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน เพื่อเป็นการไม่เคลียร์สนิท นี่ อันนี้คือเสียงแม่เราเองนะคะเมื่อกี้ นี่ค่ะ มันจะบีบมาได้จ้ะ อุ๊ย มันอาจจะ มีบางอย่างที่มัน ผิด character ได้นะคะ ก็ขอประทานโทษด้วย อันนี้เราบีบไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกันทีหลังนะคะ นี่ บิดบิดชิมครีมจุ่มนมเลยนะคะ หรือไม่ก็ไม่ต้องเกลี่ยก็ได้ค่ะ เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็พยายามให้มันทั่วๆก็พอค่ะ แต่พยายามใส่ไส้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเราทับ อันต่อไปมันจะได้ไม่เละทับกันนะคะ อันนี้มันเหมือนกาวผสานกันนะคะ เหมือน ไม่เชิงว่ากาวนะคะ เอาเนี่ย มันจะให้ทับกันแบบนี้ได้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะมาใส่นี่ เกล็ดน้ำตาลนะคะ เอาโรยนิดนึงนะคะ โรยนิดนึง อุ๊ย ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่นิดนะคะ เอาก็เราชอบกินเกล็ดน้ำตาลนะคะ แล้วก็โรยไปแต่ชั้นแรกเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็วางชิ้นสีขาวนะคะ เข้าลงไปเลย ชึ้ง ชึ้ง จึงจึง เท เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ แล้วอันแรกแล้วก็ ตัดหัวตรงนี้มันออกก่อนนะคะ เฮ้ย อ่า ออกแล้ว บีบได้ด้วย เท่มาก นี่เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นี่ราดไปเรื่อยๆเลย ถ้าใครอยากซื้อมาเล่นซื้อมาเล่นได้นะคะ บอกไว้เลย สนุกจริง อันนี้เพิ่งซื้อมาเล่นนะคะ เหมือนชำนาญการมากบอกไม่ ยอตัวเองอยู่แล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็เป็นสีดำค่ะ มาปิดนะคะ อีกชั้นหนึ่ง อันนี้มันอาจจะไม่ อุ๊ย ทะลักอะ กินได้ค่ะ กินนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นหนึ่ง แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นนี่ถ้วยฟอยล์นะคะ เป็นถ้วยคัพเค้กแบบถ้วยฟอยล์อะค่ะ นะคะ แล้วก็จะมาเสริมเป็นถาดรองกัน คว่ำไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็กดลงแบบนี้ แช่ มันก็จะเป็นถาดรองให้เราแล้ว เห็นไหม วิเศษวิโสมาก นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องบีบตัว แยมสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ให้มันแบบว่า เป็นฐานรองด้านล่างนะคะ ให้ ตัว แซนด์วิชเราไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ เดี๋ยวมันจะ แอบหนีได้นะคะ มันจะไม่ ได้เป็นอาหารเย็นของเรานะคะ อาหารมื้อเย็นของเรา แต่นี้ก็เลยอาหารมื้อเย็นมามากแล้วล่ะค่ะ สองทุ่มแล้ว ค่ะ นี่เป็นไง สวยหรือเปล่า เฮ้เสร็จแล้วค่ะชิ้นหนึ่ง นี่เดี๋ยวที่เราทำอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ ทำเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงก่อนละกันเนาะ ทำให้ดูนิดนึง แล้วก็เอา ไส้ชอส ซอสซอสช็อกโกแลตค่ะ เรียกยากจัง เอามันโรยไว้ด้านล่างนะคะ หรือใครจะเอาไว้ไหนได้หมดเลยค่ะ ตาม ใครทำต้องการนะคะ อันนี้ทีนทำเหมือนเขานะคะ มันจะได้ออกมาเป๊ะๆนะคะ เพราะว่า นั่นแหละค่ะ ออกมาเป๊ะๆนะคะ นี่ บีบมาก อุ้ยอ่ะ อ่า มันทะลัก อ่า หรือไม่ก็ใช้ถุงๆมันเกลี่ยๆก็ได้ค่ะ ถ้ามันเก็บยากแล้วก็อึดอย่างนี้เลยนะคะ อืม น่ารับประทานจริงเชียวข้าวเหนียวหม้อ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นสีขาวค่ะ อืม ทับลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ ตามสูตรเลย โอเค แล้วก็ปิดทับด้วยสีดำค่ะ นี่น่ารักชิมิระ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งหน้าตากันนะ เดี๋ยวขอถ้วยฟอยล์ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยสองชิ้นนะคะ เป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี้ดูได้ว่ามันเป็นชั้นๆได้จริงนะคะ เลิศมากนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งหน้าตากัน เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนนะคะ วาดตานะคะ ตาหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตาแล้ว อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อาจกล้องจะสั่นนิดนึง แล้วก็วาดรูปยิ้มนะคะ เฮ้ย สวยไหม นี่แล้วก็วาดเป็นผมมันด้วยก็ได้ นี่ ผม แบบนี้เนาะ ก็อันต่อไปก็โรยเป็น แยมสตรอเบอรี่เหมือนเดิม แต่คราวนี้ราดแบบฟรีสไตล์ นะคะ ราดแบบฟรีสไตล์ อุ้ยอันนี้ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดน้ำตาลของเราค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตาขาว ตกแต่งนิดนึงนะคะ อุ้ย <laughs> นี่น่ารักเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปแฮมเบอร์เกอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นของหวานเลี่ยนๆก่อนนอนนะคะ เสริมโรคเบาหวานของเรานะคะ ไม่ใช่แหละนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดใจให้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องทินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาทำกันนะคะ บ๊ายบาย ยิ้มสิลูกยิ้ม